สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกคิดเลขเร็วนะครับ ในเกมที่มีชื่อว่าคณิตคิดบวกนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อให้เวลาคิดข้อละ 15 วินาที เกมนี้สนุกสนานมากนะครับ นอกจากจะได้คิดเลขแล้ว ยังได้พลังบวกจากถ้อยคำที่สร้างสรรค์อีกด้วยนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังที่จะพิชิตคณิตคิดบวก ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่ 1 90 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ 90 บวก 9 เท่ากับ 99 ข้อที่ 2 12 บวก 13 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ 12 บวก 13 เท่ากับ 25 ข้อที่ 3 57 บวก 41 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 98 ข้อที่ 4 80 ลบ 78 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 2 ข้อที่ 5 12 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ 48 ข้อที่ 6 57 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 570 ข้อที่ 7 45 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 9 ข้อที่ 8 98 หาร 2 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 49 ข้อที่ 9 100 ลบ 57 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 43 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 20 คูณ 20 เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือเท่ากับ 400 จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมคณิตคิดบวกนะครับ เป็นยังไงบ้างน้องๆได้คะแนนเต็มกันหรือเปล่าเอ่ยอย่าลืมนะครับ ฝึกคิดเลขสมองจะได้เก่งพัฒนายอดเยี่ยมนะครับ วันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีครับ